เอาลง story <laughs> กลัวโดนทิ้ง
คิมกรีด
กลัวโดนทิ้งว่ะดิ อย่าทิ้งหนู หนูอ้อนแล้วนะ
คิมกรีด
หนูเตือนแล้วนะ
พ่อจะหาเจ้าของใหม่ให้เอาป่ะ ฮะ หรือจะอยู่กับพ่อ ฮะคิมกรีด พ่อจะหาบ้านให้อ่ะปะ ฮะ คิมกรีด พ่อหาบ้านใหม่ให้เอาไหม คิมกรีด จะอยู่กับพ่อหรือจะให้พ่อหาบ้านให้ ฮะ เอาไงลูก เอาไงคิมกรีด คิมกรีด เอาไง จะอยู่กับพ่อหรือจะให้พ่อหาบ้านใหม่ให้ หาเจ้าของใหม่ให้เอาเปล่า ฮะ คิมกรีด นางไม่สนใจเลย ก่อนจะอัดยังคุยอยู่เลย นี่ยิงละ ขึ้นมาเองนะเนี่ย ขึ้นมาบนแขนเนี่ย ดูแล้วกลัวถูกถูกหาเจ้าของใหม่ คิมกรีด คิมกรีด โอ้ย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  ใจพ่อหาบ้านใหม่ให้ไหม หรือจะอยู่กับพ่อ ฮะ หลับได้เฉย ฮะคิมกรีด คิมกรีด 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 คิมอีท คิมกรีด <laughs> โอ้หนูจะนอนเหรอลูก ฮะ คิมกรีด คิมกรีด